อ่ะเริ่มก่อน
<laughs>
<laughs>
โอ้ย
เอ
เอ เอ เอ
ไม่เอแล้ว
เอ เอ W W W มันต้องไปด้านข้างฮะ มันมันต้องไปด้านข้างฮะ
เออ
เฮ้ย เดินไงวะ
แตงไงสัส
โอ้ย อ้าย
พี่ต้องพี่พี่ต้องมองหน้าตัวละครผมเลย
โอ้ ไอ้ยขึ้นไงวะ
กด W กด W
น้อง อ๋อ ขึ้นไงวะไอสัตว์เอ้ย เดี๋ยวก่อน เดี๋ยวก่อนเอ้ย ดีดีดี
W W W ไง W
อ้าว
เอางี้เลยเหรอ
เอ้ย ใครแพ้ร้อยสิบร้อยแปดสิบวินาทีตุ๊ดนะเว้ย
เฮ้ยเอาเริ่มเลยเหรอ
เออ
A D W โอ้ยติด ติด S W
ดี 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 ดี
A ก่อน
ดี
A แล้วมาแตะเออ D S ตาย
ดี ดี โอ้ย ไปทางเป็นไงวะ เฮ้ย อู้ เอ้ย เกาะดี เออ เอเกาะ เออ ดี ไป ไป
ยังได้อีกอ่ะ
ไป ไป ไม่ ไม่ได้ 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 บิน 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 บิน
เออบินไม่เอาไม่เอาบิน
บิน บิน
ไม่บินเดี๋ยวเดี๋ยวบิน
ดี เอเอ เอ
เออเออ
เดี๋ยวก่อน
ตัวอะไรวะตัวเอส
ดี ดี ดี
เอาเอาใหม่เอาใหม่
โอ้
ปิงได้หนึ่งคะแนนเหรอ
สามเกมเหรอ นะ ผมได้ไปหนึ่งคะแนนแล้วนะครับผม ผมปองโซ่นะฮะ คลาสสิกนี้เขา ยังไงฮะ จะไปยังไง เอา <laughs> ผมได้หนึ่งคะแนนแล้วนะครับ
ไอ้
แพ้ร้อยแปดสิบวินาทีตุ๊ดนะฮะ เยดเค เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวมันจะไป มันจะไปไงวะมันจะไปไงวะ เอา
กดดีกด
เอา เกาะเกาะไม่เกาะ ดีฮึส
กดเอกดเอกดเอ
ไม่ใช่ละ
กด S S S
เอ้ยเอ้าแม่ขึ้นทางนู้น
ไม่ได้หรอก เออดี
ดี เอ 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 โอ้โห โอ้โห
ขึ้นไปขึ้นไปเดี๋ยวเดี๋ยวเออ
โอ้ ไม่ขึ้นทางนี้ด้วยนะ ไป ไป เกาะเอไปสวย เอส ดี อ้าวเฮ้ยเดี๋ยว
มันกิ้งมันลูกกิ้งเลย
D A D A S เออไปไปไม่มั่วแล้วกู
นะแต่เดี๋ยว
เดี๋ยว เออ เฮ้ยใจเย็นใจเย็น
กดดีกดดีกด A กด A กด A กด
เดี๋ยวเดี๋ยว
A D อ่ะ A D A D
เดี๋ยวก่อน
A A
ไอ A A D S
กด A กด A กด A
เกือบเกือบ ถ้าถ้าคุณคลาสสิกแพ้ตานี้นี่คือจบเกมเลยนะ A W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 
ไม่ได้หรอก
W W W
เอ้ย
W W
ไอ้หาไม่ถึง
A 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 โออาเยขึ้นทางนี้ โอ้เอาเฮ้ยไปไงวะสัส เฮ้ย เฮ้ยไปไงวะเดี๋ยว
พี่เห็นไหมพี่หน้ามันมองอ่ะหน้ามันมอง
ไปไป
กดดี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 ดีดีดีอะดี
A A D เออ D D I D A
กดทุกปุ่มกดทุกปุ่มพี่กดทุกปุ่มเลยขึ้นมา
W อ้า เกือบ เอ้ย A I S D เอ้ย เอ้ยยังได้อยู่ ไปแล้วฮะไปแล้ว
ไปไป
เขาขึ้นทางนี้เขาแพ้นั้น <laughs> ยืนแขน เออหัวชนหัวชนแตง โอ้ ขอโทษนะที่เปิดมาไม่มีไม่มีปี่ไม่มีขลุ่ยไม่มีอะไรอะไรทั้งนั้นนะ ก็พอดี อัดมาแบบ จะพูดไงวะ คืออัดแบบว่า
ไอ้
อัดเลย <laughs> แบบอัดเลยนะ ไม่ได้เตรียมเนื้อเตรียมตัวเลยนะ เอ้ยโอ้โหเดี๋ยวก่อนเอ้ยบินดิลูกบิน บิน ไป
แล้วก็ไปขานเลยครับ
เอ้ย เอ้ยเดี๋ยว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 
กดเอกดเอเอ
เอ้ยอ้า เดี๋ยวก่อน เอ้ยขึ้นไงวะ ไป
ล่วงล่วง W
เอ้ยติดติดดีดีดี เอ S ไป D W ไป
กดเอเอ
A S
W
D A W อ้าวเดี๋ยว สิบเจ็ดแล้วเอ้ย W เฮ้ย S S ไป
ดีดีดี
ไป S เกาะ D D เออ ได้อยู่ ยังไงจะไหวไหม ยอมแพ้นะตอนนี้ได้เลย
ไม่ได้
ร้อยแปดสิบวินาทีตัว ดีดีดี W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 
W ไม่ได้หรอก
W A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  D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  A A A D D
A R E ดูดูดูมันมันต้องใช้
D D
อะไรนะ
ศาสตร์ศาสตร์
ไอ ไม่เกาะไอ้วะ
A A A O A โอ้ขึ้นขึ้นทางนี้นะ โอ้ย D I S W A I D อะไรวะ S
ดูแตงดูแตงไม่หมุนเนี่ย
W D I W A I D ก่อนแล้ว W ไป อ่ะเดี๋ยว โอ้เอ้ยยังไงวะเนี่ย A ไป
อย่างกับซูเปอร์แมน
ไปสมาธินิดนึงนะฮะ จังหวะนี้
W ไง
ยัง
W อ่ะกู W อ่ะ
ไม่ใช่ไม่ใช่ละไม่ใช่ละ เฮ้ย S A A ดีไม่ใช่
เอ๊ะ
A A เอาเอา บินบินบิน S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  โอ้ขึ้นโคตรไว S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  เลย S S
เออกว่าจะแตะ
ไม่ S D D
โอ้โหเป็นทาทานเลย
S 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 A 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 D กด A เออ S S W W W เฮ้ยไม่ทันไม่ทันไม่ทันอุ้ยแม่งขึ้นได้ว่ะแม่งขึ้นได้ว่ะเฮ้ยเฮ้ย
ตันตัน
เฮ้ยเฮ้ย ขึ้นได้ว่ะเอา
จัดจัดทรงจัดทรงก่อน
จับจับจับแตงกูอีก <laughs> จับแตงอีกไอ้กราฟโอ้เอาโหขึ้นทางนี้ด้วยนะ
เท้าเตะ ต้องตีนเตะปาก
S S เฮ้ยเฮ้ย
ดีไงดีอ่ะเออเออกด
เออเนี่ยดีเออ
A กด A ด้วยเออ
เออ S ด้วยเออ
เออกด W D D อ่ะ D S S อ่ะ S อ่ะเออ S ออกอ่ะ
เออ
D อ่ะ
เอ้ยไม่ไม่ไม่ เราจะไม่เราจะไม่หลงกล
มันขึ้นง่ายอย่างว่าทางเนี้ย
เฮ้ย ติดติด เฮ้ยเดี๋ยวล่วงล่วง A ไป A เกาะดีเกาะดีเกาะดี เกาะ เออดีไป ไป A W S D ไปไปแม่งหมดแล้วตอนนี้ เออ เออ A เกาะดิ
ลวงลวงละ
A A เกาะดี เอ้ยดีเกาะดิ
กด A
A ดี
N V O
อ่ะเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว A A A
มันยังได้
แม่ง W W โอ้เหนื่อยฮะเหนื่อย นี่การเดิมพันร้อยแปดสิบวินาทีตุ๊ด ไป ยังไง
ดี ดี
A A S S D D D โอ้เอ้ยไม่ขึ้นได้ว่ะขึ้นไงวะ ขึ้นได้ไงวะ
ไอ้สามสิบวิสามสิบวิ
เฮ้ยล่วงล่วงล่วง ล่วง ล่วงล่วง
ไปเว้ยไปเว้ย
ล่วง เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อน A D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  A A A เฮ้ยอย่าเพิ่งขึ้นไป เฮ้ยเดี๋ยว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 
เอ้า
สามสองโอ้ โอ้ย โอ้ยเอาไม่ไปอีก เดี๋ยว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 
ตายตาย
บิน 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 เฮ้ย
ไม่ได้
เดี๋ยวก่อน
กดเอกดเอกดเอ
เฮ้ย
เหลือสามวิเหลือสามวิ
เฮ้ยสามวิเหรอเดี๋ยวก่อน เฮ้ย
กดดีกดดีเอสเอส
เฮ้ยไป ได้อยู่เว้ยได้อยู่ ได้อยู่
เหลือสองวิอีกห้าวิห้าวิ
ห้าวิแล้วเหรอเดี๋ยวเดี๋ยว เดี๋ยว
จะได้แล้วเว้ย
เดี๋ยว เอ้ย ไป โอ้ยขึ้น
สิบวิ
ทันทันทัน
เก้าแปด
ทัน
หกห้า สี่สาม
โอ้
คะแนนตอนนี้ก็หนึ่งเท่า
นี่คือศึกเดิมพันกับการเป็น ตุ๊ด
ตุ๊ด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 
ด่านนี้บอกตรงว่าง่ายนะ
ดี เฮ้ยเริ่มแรกเรามีเวลาอีกนาน
อ่า
กดเอ
อ๋อจัดท่าจัดทางจัดท่าจัดทาง
เออจะท่าจะทาง
เดี๋ยว
กดเอ
เออเอาคืนทางนี้เว้ย ไป เฮ้ยเกาะดิเออเอา เกาะเออเอไป ดีสมาธินะ
กดเอกดเอกดเอ
เฮ้ยเวลาเยอะเวลาเยอะเวลาเยอะ
เอ มันต้องกดเอไง
หนึ่ง โอ้ยเอาไหลไหลไหล I love you ดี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  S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  โอ้ยยังไงครับยังไงยังไงจะท่าจะทางไม่ไหวไม่ไหว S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  โอ้โหยังสูงไปเรื่อยเว้ย
โยคะ
โยคะ เอาเอาเอาดีดี ดี
ไม่ถึง
เอไป ดี
เอ้ยอย่ามาจับกล้วยกันดิ
เออ เอจับกล้วย เอ เออเอเกาะดีเกาะเอเออ D S ไป เออดีไป เฮ้ยเวลาเยอะเวลาเยอะ เวลาเยอะ เวลาเยอะจัดท่าจัดทางแป๊บ เวลาเยอะ <laughs> อ๋อ ไป A A กด A กด A
เดี๋ยวก่อน
ล้ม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  <laughs> D D D A A W W W S S นี่จะต่อสูงไปไหน เอาเอาเอา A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 
อ่า เราจะอยู่ท่านี้
A A เดี๋ยวก่อน เดี๋ยวก่อน A A โอ้โห มาผมจะบินแล้ว โอ้ย โอ้ยโอ้ย ไม่
โอ้โอ้มีความสุขจับจับกล้วยจับกล้วย
ไม่ ไม่ S เกาะใช่ W A D ไปเออสวย S มา ไป
กดดีอ่ะ
A สวย D
A A D D อ่ะ A D A อ่ะ
เฮ้ยขึ้นเร็วเว้ยขึ้นเร็วเว้ย เอ้ยเดี๋ยวกดปุ่มไหนวะ เอ้ย จะท่าจะทางฮะเวลาเยอะเวลาเยอะ
โอ้ย เออไอ้ไอ้
S S S S
เออ
โอ้ มีมามีหมาหาวด้วยมีหมาหาวด้วย
เออ หมา
หมาหาวมีหมาหาวด้วย A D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  ยังไงยังไงใจเย็นใจเย็น A A D A กด A กด D กด D กด D โอ
มุกนี้มัน้ใช้ไม่ได้ผลแล้ว
ใช้ได้ผลเว้ย <laughs> กดกด D กด D โอ้โหเย็ดเคขึ้นทางนี้ด้วย A A เกาะเอ๋ย
ลอยเอาเลยเว้ย
เอากดผิด <laughs> ไอเอา W เอาติดอีก S ติดไป A D เอ้ยเกาะ
โอ้
เกาะเอ้ยเอาเอาเดี๋ยวเดี๋ยว <laughs> D D เอ้ยเอ้ย A A อยู่ไหนวะ A S เออ A ไป D W S เอ้ยไป
เอเออ่ะ
A A
เอดับเบิลยู
เดี๋ยว เดี๋ยว เดี๋ยวหลงเฮ้ยเวลาเยอะเวลาเยอะ
เฮ้ยอย่าจับกล้วยอย่างนั้นดิ
<laughs> จับกล้วย เอาเอาเอา <laughs> ยังไงครับเอากล้วยหมุน <laughs> กล้วยหมุน กล้วยหมุน โอ้ไม
โอ้ย่
ไม่ช้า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  คลาสสิกฮะช้าช้านะฮะ บ่องโต
เราจะไม่ยอมเป็นตุ๊ด
เลยเสีย <laughs> ต้องยอมต้องยอมจริงๆ พี่จะไม่ทำตุ๊ดเด็ดขาดพี่จะไม่ยอมแพ้ ไอ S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 
I S S
D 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 A A กด A โอ
E R A
้
W D
S S เอาเอาเย็ดเคขึ้นทางนี้ด้วยนะ ไป เอ้ยเกาะเกาะ A ไป S A A A เกาะไป D
ไอ้จับกล้วยก็
เฮ้ยโอ้โหโอ้โหดีไป A U S เดี๋ยวใช้สมาธินะตอนนี้ เอ้ย A W S เอ้ยไป D S ไป A เฮ้ยเจ้า
โอ้
เอาเอาเอาฉีกแข้งฉีกอ่ะ
ไอ้
โอ้ย A D S S S เออไม่กดโดดโดดโดดบินบิน บิน
แมวไม่บิน
บิน
ยังไม่อยากบินตอนนี้
บิน บิน D D D S S W W โอ้ย
เอ๋แม่งเร่งรีบแล้ว
พี่พี่เองแม่งกดดัน ขึ้น เอ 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 R A เฮ้ย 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 เฮ้ยไอ้เหี้ยคือทางนี้โอ้ เฮ้ยโอ้ยบินเฮ้ย เออเออเออเฮ้ย เฮ้ยอ้าวเดี๋ยวก่อนเอ้ย
ไอ้
ไปใจเย็น
ลื่นลื่นกล้วยเหรอลื่นกล้วย
ใจเย็นใจเย็น เฮ้ยเฮ้ย
โอ้
เอ้ยดีเกาะ อ๋อ ไม่
เหมือน
ไอ
เหมือนบินอยู่กับ้ที่
เฮ้ยโอ้
โอ้
อู้ อู้
กด S อะ S S
เฮ้ยไม่ไม่ไม่เราจะไม่แพ้ เฮ้ย
กด A กด A
เอ้ย
กด A กด A กด A กด A
เดี๋ยวก่อน
ไปทางขวาไปทางขวาไปทางขวา
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
ห้าสี่สาม
โอ้โหใช้สมาธิ
ไอ้ดีมันไม่เกาะ เอา A ก็ได้วะ
มีคนทัก Facebook ผมมานะรัวๆเลย
A W
A W D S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  B
D ไม่เอา S อะ
S S โหยทำไมต่อแม่งนี่ขึ้นทางนั้นวะ เย็ดเค
A W A
ไม่ไม่ไม่ เอ D D D โหอะไรวะแม่งขึ้นทางนั้นวะอะไรวะ โอ้อะไรวะ โอ้เย็ดเครอดว่ะทางนี้ ไป เฮ้ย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 เร็ว เออเกาะแล้วเกาะแล้ว เฮ้ย เกาะเออ D S W
ฉีกแข้งฉีกขา
A W A ไปดิเออ A
ดีอ่ะ
D เออเดี๋ยว เดี๋ยวก่อน A เกาะดิเกาะเออ W ไป เฮ้ย
ไอ้ยา
หืม ไอ้ยาไอ้ยา W S D ไป เฮ้ยดีดีเกาะเออ เฮ้ย เฮ้ยยังไงวะไปยังไงวะ
กด W อ่ะ W W ไง
ไม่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  ฉันจะไม่เชื่อนายฉันจะไม่เชื่อนาย เฮ้ย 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 ไม่ ไม่ S เฮ้ย ยังรอดอยู่โอ้โหศึกนี้ไม่มีใครยอมใคร
หนทางแห่งการเป็นตุ๊ด
อ๋อ เอาเอาเอา เอาไม่ไปแล้วเครื่องไม่ออกแล้ว ไปไป A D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  โอ้ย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 ยังไงยังไงโอ้โหทำไมเงียบครับทำไมเงียบ โอ
มัน้
โอ้ย
สมาธิเข้ามาก่อน
สมาธิสูง <laughs> ศึกนี้ไม่มีใครยอมใคร ศึกนี้ไม่มีใครยอมใคร ไม่ โอ้โห ศึกนี้ไม่มีใครยอมใครนะ จังหวะนี้โอ้โหเฮ้ยเฮ้ย W ก่อน W W เร็วเออ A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  อ้าวเอ้ยเจ็ดหกห้าสี่สาม สอง หนึ่ง เอาไปขึ้นทางนี้ด้วยนะเอ้ยโอ้โห ไปไงวะ โอ้โห ผมมึงไม่ไปเลยกู ไป A
จะไม่ยอมเป็นตุ๊ด จะไม่ยอมเป็นตุ๊ด
D D
สามวิสามวิ
เดี๋ยวก่อนเฮ้ย โอ้ไม่
ลาก่อน
โอ้โห
คุณปองโซ่ครับคุณได้เป็นตุ๊ดแล้ว
ไม่ฉันจะไม่มีทางเป็นตุ๊ด โอ้ไม่โอ้ไม่ ไม่
อ้อย
ไม่ ไม่
ยี่สิบวิ
เฮ้ยเฮ้ยจริงดิจริงดิ
สิบเจ็ดสิบหกสิบห้าสิบสี่
เฮ้ยเดี๋ยวดิเดี๋ยวดิ เฮ้ย ไป
เก้าแปดเจ็ดหกห้า
ไป เฮ้ย
สี่สามสองหนึ่ง
ไปโอ้โห โอ้ไม
วันนี้เราจะเผย่ธาตุแท้ในตัวคุณ
โอเคหลังจาก
ร้อยแปดสิบวินาทีตุ๊ดครับ
โอ้เต๋าเป็นไม่ได้เหรอ โอเคสำหรับวันนี้ก็ เดี๋ยวก่อน ก็ก่อนที่จะจากลานะฮะคนที่เป็นร้อยคนที่ได้โดนลงโทษนะฮะ ต้อง อ่าต้องต้องโพสต์คลิปหลังจากที่คลิปนี้ออกแล้วนะครับภายในหนึ่งวัน ครับก็ สวัสดีสวัสดีสวัสดีครับ
ไม่ต้องเอาเสียงตุ๊ดเอาเสียงตุ๊ด
สวัสดีค่ะ